อุบลราชธานี เสริมพลังคนไทย ร่วมใจป้องกัน covid 19 6 มาตรการหลัก รองรับการระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา 1. เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร 2. สวมหน้ากาก นักเรียน นักศึกษา บุคลากรทางการศึกษา สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา 3. ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำนาน 20 วินาที หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ 4. คัดกรอง วัดไข้ สังเกตอาการ ซักประวัติผู้สัมผัสเสี่ยงทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา 5. ลดการแออัด ลดเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงกลุ่มคนจำนวนมาก 6. ทำความสะอาด ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วม อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ใช้แอปไทยชนะ หมอชนะ เราสามารถป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานี